หนึ่งสองสามไม่ใช่อ่ะลองจับกินเองดูหนึ่งสองสามเก่งมากเลยอันไหนเอาออกมาก่อนหนึ่งสองสามจับเอาเข้าปากเองมึงเก่งมากเลยเก่งมากเลยเก่งมากเลยกิ้งกิ้งกิ้งเก่งจังเลยอ่ะมันเก่งจังเลยเก่งมากเลยบอได้ให้การ์ดให้กินมัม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 ยกแก้วยกแก้วกิ้งกิ้งจับอ่ะจับใหม่อ่ะหนึ่งสองสามเอาเข้าปากหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไม่ได้ให้ยิ้มเอาเข้าปากเออเก่งจังเลยเก่งจังเลยยกด้วยยกด้วยยกด้วยยกแบบนี้เก่งมากเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยแปะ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 